ฝุ่นปลายเล็บ พอรู้อริยสัจทุกข์เหลือน้อยขนาดฝุ่นติดปลายเล็บเทียบกับปฐพี ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปฐพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้นเมื่อนำไปเทียบกับมหาปฐพี ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาค ภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ รู้พร้อมเฉพาะแล้วความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมีมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาค นั่นคือความทุกข์ของโสดาบันผู้สัตตักขัตตุปรมะ ผู้เห็นชัดตามเป็นจริงว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคะกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้